กูหลอก กูหลอกยิงอัดกู อุ้ย ไม่แก้ว ไอ้เหี้ยมันเล่นเมาส์ มันเล่นเมาส์มันเล่นเมาส์ยังเพกูเลยมันเล่นเมาส์กูดูไอ้เหี้ยดูโมเมนต์ถ้าโมเมนต์ไอ้สัตว์ไม่เมาส์ได้ไงอ่ะดูนิ่งชิบหายเลยน่ะ กูถามจริง เมาส์ แบนนะแบนแบน แบนแบนแบนแต่มันรายงานครั้งที่แล้วมั้งเป็นแสนที่ต่อเมาส์กับพวกมันจะรวมพวกโปร เมาส์ใช้ พวกเหมือนโปรแกรมคอมอะ โดนหมด แต่มันโดนแน่แต่มันไอ้ที่เนี่ย ไอสัตว์อะไม่เมาส์ได้ไงอะ ดูหันเฮียดูอย่างนี้ Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมที่คุณไว้ใจได้ เมื่อระบบเติมเปิดของเซิร์ฟ Global ก็จะมีระบบการเติมเงินที่ถูกกว่าเติมเอง แถมยังปลอดภัยชัวร์เพราะมีแอดมินที่ติดต่อทางไลน์ได้ 24 ชั่วโมง และยังมีกิจกรรมการเติมเงินที่ลุ้นรับของรางวัลที่ไม่ซ้ำในแต่ละเดือน และยังมี Richman Coin เอาไว้เป็นส่วนลดในการเติมเกมครั้งต่อไป ถ้าใครไม่อยากพลาดโอกาสในการเติมเงินที่ถูก และกิจกรรมเหล่านี้ก็อย่าลืมเติมที่ Richman Shop สามารถแอดไลน์ Richman Shop หรือพิมพ์ค้นหาใน Google ได้เลย รอเซิร์ฟไทยเปิดแล้ว น่าจะ ping ลักเหลือสัก10
ตาหน้าเล่นไวเปอร์หน่อยครับพี่ตาเล่นนีออนแพ้หน้าขาวทั้งคู่
เมื่อกี้น้องพูดว่าไงนะ ให้พี่เล่นไวเปอร์อย่างนั้นเหรอ ให้ตาเล่นนีออนไอตามันปลดล็อกนีออนยังหลัง
ต้องมีเงิน donate หน่อยถึงจะแบบ
นีออนนี่นีออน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 อีกคนนึงเปิดไมค์เลยก็ได้
ถามจริง
เออเขาคอนเทนต์มาถ้ามึงทำไม่ได้มึงหน้าขาว ถ้าแพ้นะ กูด้วย
แล้วเรื่องอะไรที่กูจะไม่ให้หน้าขาว
มึงก็เล่นตัวที่แบกที่สุดเหรอ <laughs> แม่มึงเล่น Free Fire มึงอาจจะถนัดก็ได้ ใครไปรู้
ไม่ถนัดหรอกพี่ก็รู้
เป็น pro player Free Fire เหรอ
จริง ยิงแล้วสะบัดขึ้นหัวสะบัดขึ้นหัว ตอนนี้กูเล่นกับมันแรกๆกับแม่งยิงขึ้นหัวขึ้นหัวอย่างเดียวเลยแล้วบอกผมติดครับพี่
โอ้ย
เออ แล้วเวลายิงเวลาโดนยิงเนี้ยชอบสะบัดหน้าลงเพราะจะตั้ง ice wall
ดูว่าเหมือนเห็นผมเล่น Free Fire แล้วกัน
เล่นไปดีกูจะด่ามึงถ้ากูหน้าขาวกูก็จะด่ามึง
我方进攻。
มึงฟังกูนะ
走吧。
เล่นไม่ดีกูจะด่ามึง เล่นดีกูจะชมมึงเข้าใจไหมเข้าใจไหม
มีเงินนะ
ไม่มี มีแต่คำขอบคุณเพราะกูได้แค่10 บาทมึงจะเอาอะไรจากกูอีก
เอาขอ2 บาท เอาไปเติม Free Fire
เติมได้จริงๆเหรอ มันช่วยบอกกูดีว่ามันเติมได้จริงๆเหรอ เล่นไหนดี
ไงมึงขาดเงินไง19 บาทไงมันเติม19 บาทได้ด้วย แพ็คผู้เล่นใหม่
โอเคเรามาเล่นนี่หน่อย
โอ้ เอ้าเผื่อสไลด์
เยี่ยมเก่งมาก วอดาววอดาววอดาว เฮ้ยตาลแม่งของจริงไอ้เหี้ย กูนี่แม่งดูไม่ผิดจริงว่ะ
โอ้โหสามตัวเลยพี่
มาแล้ว
หาข้อมูลนั่นละ
เดี๋ยวรู้หลังทีที แหลมต่างหากไอ้เหี้ยไม่ทีที
爆能器已部署，
เอาเดี๋ยว
攻方获胜。
เอ้ยเก็บกูไหมครับที่ตีตารางตรงไหน
พี่เออ
ตีงี้เหรอ
พี่ยืนตรงนั้นแหละถูกแล้วแต่แล้วพี่ก็มองมาตรง mark ผมอะมันจะผ่าครึ่งพอดี
เออเออนะ เออ
เงยหน้าให้สูงนะไวเปอร์ยิ่งสูงนี้ยิ่งเงยหน้า
อ่ะ ตายเข้าไปเคลียร์แล้ว ไอ้เหี้ยทำไมมันแค่นั้นวะ <laughs> กูสูงอะนะ
ใหม่มัน ต้องละเอียด
เออสวยมากน้องชาย
สโมก
换子弹，当心！
เดี๋ยวรู้ใน smoke นะตาลหน้าห้องน้ำน้อง
โอ้โห
พี่อาจจะบอก
เดินออกมาแล้วพี่
爆能器落在 A 区。
แล้วใครไม่แพนต่อไปอ่ะ
ตายแล้วพี่คนแพน เฮเว่น
เอ้ยเก็บบูลด็อกได้นะมีเอ้ยเดี๋ยวอ้าวมัน smoke ไม่ดีแล้วเหรอโอบอะ
กูโยกอะนะ
โยกเลย
กูหลอก กูหลอกกูหลอกกูหลอก
ไอคิว
最后一人。
อันนี้กูไปจริงลาก่อน
静
เฮ้ยวางมาแล้วพี่
爆能器已部署。
โอ้ยโห smoke กับ smoke เจอกัน ดูซิว่าใครจะโมกเก่งกว่ากัน
อุ้ยโหพวกนี้ก็ใจว้าวุ่นนะเนี่ย ว้ามาว่ะ
เฮ้ยเหมือน warp
ว้าบว้าบ
โห แม่ง warp ไปโมกด้วย โอ้ย
ใจว้าวุ่นวะ
ว้าวุ่นเลยนี้
烟幕。
เดี๋ยวมันกู้ปะนะโอ้ย ฮึบฮึบนี่
นี่อ่ะปาดวิ่งด้วยวิ่งปาดด้วยวิ่งปาดด้วยมาดิเหี้ยโคตรฟุกอ่ะ
เก่งกว่า
โคตรฟุกอ่ะ เหี้ยโคตรฟุกเลยสัตว์กระสุนลักกี้ใครได้ปืนนี้เอาไปเอาไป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  เฮ้ยโอ้โหพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สอะไรนะย้ำอีกทีนี้
นี่เฟิร์นโมกเก่งจัดอ่ะเมื่อกี้ สเต็กเลย
โอ้ย เหี้ยเอ้ยแต่กูฟังแล้วกูรู้สึกแปลกๆกันไม่รู้ว่าเหี้ย
บิดเกี่ยว
กูตีตารางผิดเหรอน้องกูต้องอยู่ฝั่งนู้น เฮ้ยอยู่ซ้าย
ตัวปอนแล้วพี่
นี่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 กูเห็นพอดี
เฮ้ย อ๋อมันตายแล้วนี่หว่า
เคลียร์
ไปเด้แพนเด้
เราเคลียร์
แพนเด้แพนดิใครอะใครอะแพนดิ ใครอะ ใครอะ
คนแพนอยู่ไหน
วอดาวแล้ววอดาวแล้ววอดาวแล้ว เออ วอดาววอดาวเอ้าเดี๋ยวนะวิงแมนวิงแมนวิ่งแ
爆能器已部署。
ต่โต <laughs> พี่ชอบว่ะน้อง พี่ชอบ พี่ขอซื้อเลย
เฮ้ย smoke heaven ให้ เฮ้ยหลังมาหลังมา บ้านเรามาบ้านเรามาบ้านเรามา
โอเคพี่ จัดการให้
还剩一名敌人。
ล็อกล็อกล็อกอยู่หน้าล็อกเลย
ปืนมันกับปืนผมแม่งคนละระดับอ่ะ
ปิงปิงผมเลย
นี่กันไหนวะ
หน้าพี่มองอันเลย
最后一人。
ไม่ทันเว้ย
โอ้
ไม่เก็บเอกกันแล้วไงอ่ะไม่ทันเว้ย
ไม่ทัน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 
เดี๋ยวกูให้เอกมันทำไมวะ มันรวยนะ
ก็ไม่เป็นไร
攻方获胜。
ไม่ติดเชื้อ
ไม่ใช่คนละเอเนาะ
นี่เฟิร์สมาเดี๋ยวผมบอก smoke ไอ้วอ
มาสอบพี่ที
นี่พี่ยืน
พี่จะได้เป็นคนที่โม้ที่ดีที่สุดใช่ไหม
โอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยเราไม่ใช่
พี่เอาตัวชิด
คิดตรงนี้
ถังแป้งสองใช่ป่ะ
อ่า
แล้วพี่ก็ ถ้าจะเอาให้ครึ่งไซส์พี่เล็งประมาณตรงนี้
ยิ่งเงยหน้า
เงยหน้าแล้วก็ เงยหน้าสูง
มันส่งแล้วมันยิ่งโหดอ่ะ
เอาเท่าที่เอาให้มันไปได้ไกลที่สุดอะ
โอ้ เหมือนเดิม
โอ้ยมันวอลปิดเลยพี่ไป
แต่โอเคถ้าเกิดว่าวอลมันได้เท่านี้แต่รอบหน้าพี่อาจจะต้องอยู่ฝั่ง
เอา
爆能器落在 A 区。
อุ้ยโอ้โห
เรียบร้อย
มันยังยิงโดนอีกเหรอ
เฮ้ยอะไรไม่รู้กูเอา skin ก่อน เป็นพี่เลยป่ะ
เสกมีเปล่าวะเสกไม่มีนี่หว่าตาไม่เป็นนีออนไอ้เหี้ยกูร้องหาก่อนเลย
ดีเชื่อละ
<laughs> เจ็บใจดิคิดถึงกันดิ
ไม่ไม่มีตัวฮิว
เฮ้ยไปวางเดี๋ยวพี่สู้เอ้ยเดี๋ยวพี่สู้
เฮ้ยมาวางพี่อติมาวางเร็วเร็วเร็ว พี่อยู่ตรงอุจิพี่แล้วน้อง
มาเลยพี่เฮ้ยมันโดดลงมาแล้วมั้ย
爆能器落在 B 区。
เฮ้ยเฮ้ยมันเข้ามาแล้วพี่
กูว่าละ
อยู่ในสโมกแล้วก็ กูต้า
กูกล้าหรือเปล่า กูแหลก
剩余30秒。
ผมติดเรียกกูต้า จะโยกก็โยกได้นะพี่อยากจะหลอกซ้ำหลอกซ้อนอ่ะเพราะมันอยู่
อยู่ข้างบนหัวว่ะ
还剩一名敌人。
กูก็สุดท้ายเฟิร์สแผ่นเลย
แต่ละแต่พี่ไม่ได้แผนเปิดนะ
爆能器
อยู่
พี่แผนเท่าที่พี่ไหว
已部署。
ปืนกากๆเลยมันอะ แต่ว่าเป็นปืนกล 100 นัดอะ
ฮุก้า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 
10 นัดมั้ง เฮ้ย ทำไมมันอยู่เอวะนะ
แล้วอยู่ข้างบนใช่ปะ
最后一人。
120 120ผมยิงมันพลาด120 120
投放烟幕。
เออมันไม่กล้าเข้าละ พี่เฟิร์ส18 นัดพี่
ผม smoke ปิด bomb นะพี่ผม
ชักแม็กได้
smoke ผิด ปิด bomb ฮะ สแปมไปเม็ดเดียวตายเลย
18 เม็ด นี่
มันวิ่งละ
เตะปืน
力挽狂澜。
เพราะว่าพี่เป็นคนที่โม้เก่งมาก
说实话，我真有点同情他们，只可惜
ใช่ไหมน้องพี่
นี่มีอีกแบบหนึ่งพี่คือ
ไหน
พี่ยืน นี่มาตรงนี้มาตรงนี้ พี่ยืนตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้ แล้วพี่ก็ยิงให้มัน
เฮ้ยตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยถึงไอ้ตรงเนี้ยถึงไอ้ตรงเนี้ยถึง
ให้มัน ผ่าครึ่งมาแบบเนี้ยปิดฝั่งห้องน้ำที่ไม่ต้องชิดฝั่งซ้ายให้มันชิดกล่องสามฝั่งขวา
โอ้ยโอ้โห
โอ้ย
นั่นแหละใช่ใช่
พี่เบรกเลยพี่แม่งเจาะไว้หน่อย
ได้อยู่เนาะ
เจาะไว้หน่อย
爆能器落在 A 区。
โอ้ยเชี่ย
กูโดนเครื่องบิน ไอ้เหี้ย
โอ้โห140
ไอ้เหี้ยเครื่องบินทะยานฟ้ามากูวิ่งหนีเลยสัตว์กูกลัวโดน
เจโจมัน140นะ
ผมว่าเราเปลี่ยนสายดีกว่า
แต่เปอร์มันไม่ใช่ผิด ทรมานหน่อยตอนสโมก
最后一人。
แล้วมองอัดไปมองศพทำไมล่ะ
110
ยิง เฮ้ยเอายังไม่ตายเอาดิ
เฮ้ย
ซ้าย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 เฮ้ยนายทายนายทายนายทาย
守方获胜。
ได้
เก่งละเก่งละ
อยู่
ตอนนี้เราบุกปีบ้างดิ บุกปีบ้างไป
บุกบีป่ะพี่
เฮ้ยแปลว่าน้องคนนี้เพิ่งมาเล่นเก็กโกะเนาะน้อง เดี๋ยวพี่ถือไป ตามหลักแล้วใช่ไหม มันไอการ plant spike อะปกติในคอมอะพี่มันจะมีคลิกซ้ายคลิกขวาไหมถ้าคลิกขวาคือ plant แต่เนี่ยมันจะมีปุ่มพิเศษแยกขึ้นมาพี่ไม่รู้ว่าน้องสังเกตหรือเปล่าไม่ใช่กดรูป Wingman นะมันจะมีปุ่มแยกอยู่แต่น้องต้องกดเรียกมันก่อนโอเคนะ
谁也阻挡不了我们。
น้องต้องฟังนะอย่าทำเหมือนตานะตาไม่ค่อยฟังเท่าไหร่
เฮ้ยตาลเข้าไปฆ่าเทโจให้พี่หน่อยดิ
ไม่มีพี่ปลอดภัยหายห่วง
เข้าไปดิกู smoke อยู่เดี๋ยว smoke หมด
尝尝这个。
เออเนี่ยน้องสวยมาก หลังมา กู smoke ปิดนะ
มาช่วยหน่อยดิ
อุ้ย
爆能器已部署。
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
เย้ยแม่งอยู่ short ไอสัตว์เอ้ยอยู่ long
สองตัวสองตัว
消灭的。
อุ้ยไอตาลคมมากนะเดี๋ยวนี้
อุ้ย บอกแล้วมันไม่ได้ Free Fire มันเล่นนีออนได้
ระวังซีทีตาลดูซีทีเพื่อนก็ได้น้อง
โอ้โหอย่าพูดอย่าทักสิ
ครบเลยลอง
最后一人。
กับ
โอ้ไม่น่าพูดเลย
โอ้ 126
เอามังงะตัวปลอม
หลัง
แฟด
หลังมาละ
หลังมามันไล่ฟันเองอยู่อะ
โอ้ยโอ้ย
守方获胜。
มันไม่ได้เสียงหนึ่งจิ๊กเหรอวะพี่ได้เสียง นี่ยังเสียง
攻防转换前最后一回合。
ไม่อาจได้ใส่หูฟังหรือเปล่า
เดี๋ยวลองไอ้ไม่น่าได้ใส่ เฮ้ยเอาหน่อยดีวินท้ายแล้วโหล โหเราไม่เฟี้ยวเลยว่ะ
ขอโทษครับขอโทษที่ไม่เก่งพอ
นี่เดี๋ยวเราแผ่นเปิดตรงนี้นะ วิงแมนอะแผ่นตรงนั้นมันยากหน่อยเพราะว่าเราอาจจะอยู่ตรงรองแล้วจะเล่นได้ด้วย
ไม่
เฮ้ยแล้วใครจะเล่นตรงนู้นนะไอ้เหี้ยไอ้ตาไปเล่นตรงนู้นไปมาเล่นช็อตกับพี่มา
ไม่เล่น ไม่เล่นทั้งครอบครัวไม่เล่นทั้งโลก
มึงเข้าไป มองซ้ายมองขวาเจอไหมไม่เจอสวยเก่งมาก
ไม่มี
ไปเข้าไปเออเหี้ยตาแม่งเล่นนี้แม่งเก่งเว้ย เพราะมันเล่นไม่คิดอะไรเลย
โอ้โห นี่ชมเหรอ่ะ
ชมน้องน้องพี่ชม
爆能器已部署。
มีเหรอที่พี่จะไม่ชมเอง
神清气爽。防守方重生点有敌人，
ตามพี่สโมคขวาให้เนาะ
禁止偷看。
ตัวปลอม
嘿，接好，
ตัวปลอมนะอย่าไปยุ่งนะ
带上子弹。
อุ้ยกระสุนหมด
พี่ซ้าย
โดนอยู่นะโดนหมดเลยนะเอาดิ
禁止偷看。
โอ้ย สวยกันไว้
โอ้ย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 
มันห่วงเล่นโอพีไง
后一人，
ซ้าย
ชนะชนะชนะ
还剩一名敌人，
เก่งมาก
力挽狂澜。
พี่ต้องบอกคนดูนี่นะครับว่าพี่คิดผิดอะที่ให้ผมเลย
上半场我
เย้จิตมีได้ยินเปล่า
ได้เวลาโยนเกมพวกเราไป
เนี่ยมึงพูดมันหน้าไอ้ห่าเป็นไงล่ะ กูจะดูหน้าตาเนี่ยมึงจะเล่นยังไง
มั่นใจ ว่าใกล้ชนะแล้วมั่นใจ
กูจะดูนั่นแหละกู
เอ้าตอนแรกยังเป็นพวกกันเลยอยู่ๆพอกูพูดปุ๊บแตกหักเฉย ไอ้เหี้ยตีแตกโคตรไวเลยอ๋อ
กูจะดูน้องกูเล่นเลยเหี้ย อันนี้กูต้องเงยหน้านะกูต้องเงยหน้าหรอมั้ง
เงยเงยเงย
ต้องเงยเหรอ
จะยิงให้มันทะลุมาเอช็อตได้ใช่ปะ
แล้วถ้าชะเออเอ้ยได้ไหม
เอ้ย
ได้ไหมเหมือนกันไหม
ไอ้จะไปเอื้อนเฉยเลยอะไรเนี่ย
เฮ้ยมันวิ่งถอยหลังด้วยเหรอเพิ่งรู้
ได้
ได้
สไลด์ถอยหลังยังได้เลย
เยสวิ่งถอยหลังไปยิงดีกว่า
พี่ทำอะไรพี่
<laughs> มึงเล่น Trail Runner เหรอก็พี่กำลังตีเส้นเนี่ยเองบอกไงเงยหน้า นี่ไง
อ๋อ
<laughs>
ถ้าอย่างนั้นนะพี่ต้องมาเล่นที่ A แล้วยิงจาก A ทะลุไป B
เมเนเอาวังอัด แล้วใครกระโดดมาไอ้น้องชายเองโดดมา
ของอะไรครับ
อัดมันทิ้งเออ่ะ
ใครเปิดเองครับนานละ
เข้าละ
พอร์ตอะไรแคท2นั่นแหละ
เงียบว่ะ
4 ปี 5 ปีครับ
เงียบว่ะ
ใช่ไหมสตรีมแรก เงียบลองเงียบลองเงียบเดี๋ยวกูต่อย ลองเงียบ เงียบเงียบใครบอกเงียบวะ
พี่ผม พี่ไม่เชื่อใจผมเลยว่าผมไม่ใส่หูฟัง
还剩一名敌人，
เอช็อตสุดท้ายช็อตสุดท้าย
最后一人
30
มันอยากให้กูหน้าขาวไอเด็กคนนี้
สวยสวยไม่ต้องรีบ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 
เอาบอกอาร์ตบอกอะไรนะบอกไม่รีบนี่พี่ผมรีบให้เลย นี่บอกไม่ยังรีบผมไม่ก่อนเลยพี่ ผมสร้างความละใจให้พี่ดีพี่จะได้หน้าขาวไว
ๆตะกี้ที่ผมบอกว่าเงียบเพราะว่าผมอยาก
มึงไม่ต้องพูดมึงไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดมึงไม่ใส่หูฟังแล้วรู้ดี นะ
เอาง่ายๆคือผมมั่ว
แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละคำที่กูอยากได้ยิน แค่คำนี้แค่คำเดียว พี่ผมมั่วครับแค่นั้นเลย
เดี๋ยวเชียเดี๋ยวรอบหน้าผมสอน นี่อย่าเพิ่งพี่มีพี่อยู่ตรงนี้
เฮ้ยมาแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย มาแล้ว ไม่ทันแล้ว
爆能器落在 A 区。
พี่หน้า A ตัวนึง
มาฆ่าเชือกกันฆ่าเชือกกัน
เอ็ดอยู่ข้างใน สวย
สวย
อยู่มิดกับ A น่าจะกำลังเดินมา
นี่ฮุก้าบีฮุก้าบี เอาสัก
คนละมุมคนละมุมต้องอยู่คนละมุม
มันบายละ
มันอันนี้เข้ามาแล้วนะ
แฟนในสโมก
ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเนาะ
อยู่ในสโมก
อยู่ขวาใกล้ขวาใกล้ ตรงที่ drop
还剩一名敌人。
รอเราได้ bomb เราได้ bomb
โจไม่รู้ละ
เราได้ bomb ไม่ต้องรีบ จะไปดูงี้ฮะ เองก็ดักไว้
最后一人
สวย สวย
力挽狂澜。
อุ้ยไม่น่าขาวอยากน่าขาวอ่ะเฮ้ย ปากดีจังวะ ปากดีจังวะ
นะกูอย่างชอบเลยปากดีแล้วกูหน้าขาวด้วยไม่ใช่มันเนี่ย กูสาเล่นอย่างเงี้ยให้กูเก่งแม่งยังบอกว่ากูไม่น่าขาวเว้ย เนี่ย
ผมเนี่ยแล้วเล็งตรง mark
在这儿
เล็งตรง mark
ข้างหลัง
ข้างหลัง
ยิงเข้าประตู warp ไป
ใช่หรอ
ได้ป่ะ
โอ้ยพี่เยอะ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 
จริงหรอไม่เห็นขึ้นเลย
เนี่ยมันจะไปเปิด
อ๋อใช่
ฝั่งนู้น wall ขึ้นป่ะ
วอลขึ้นวอลขึ้นวอลขึ้นไปละ ใช่พี่มั่ว ไม่ขึ้นอ่ะหลอกกู
ห้องน้ำมีห้องน้ำเยอะมาก เข้าแล้ว
ตาหน้าเล่นด้วย
ตายเข้าไปดิมึงไปดูลิอ่ะ โอ้ดูลิแหละวะ
ดู ไม่มีตันรั่ว
โอ้ กูอย่างชอบไปตาลเลยว่ะ มึงให้กูเนี่ยนะเข้าไปกูมี skill อะไรก่อน
ไม่พี่ต้องแจ้ใจก่อนไอ้สายฟ้าวิ่งมันหมดแล้วไง
สวย
ห้องน้ำตัว
เฮ้ยเอดได้เนี่ยไอ้อมองอัดอะถ้าเล่นดีๆมันเอดได้นะ ดูดิว่ามันอยากเอดไหมจะพี่จะดูมัน
来都来了，有种别走。
มันตีมั่วแปลว่ามันไม่อยู่แถวนั้น
ในฮูก้าในฮูก้าพี่ว่า
ขวาวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปดิวิ่งเลย เอาดิ ช้าไป
สวยสวย
เปรี้ยววิน้องเมื่อกี้ได้เสียง skill พอดีเลยนี่เองจะสอนพี่ให้มกที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกไง พี่ยังมกไม่ พี่ยังมก
พี่มีเวลาให้เข้าคอตต้องกับผมสักก็แค่แบบครึ่งชั่วโมงไป พี่อยากเล่น smoke ตัวไหนได้พี่บอกผมมาเดี๋ยวผมสอน custom อ่ะ
พี่ทำ
ในนี้ก่อนไม่จะเข้าใจก็ปามันจะเปิด map ละ
มาพี่มาตรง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 พี่
รูตูดไม่ใช่ที่พิสูจน์รักแพ้
เฮ้ยอะไรอะตาล
มาเวนี้ซะแล้วน้องกู
别挡我的路！
นี่เขาเรียกการทดแทนสโมก
แต่ไซนั้นเข้าแล้วเหรอ อะไรอ่ะทำไมไซนั้นมันรั่วง่ายยังอ่ะ
隔离解除，完了。
爆能器已部署。最后
นี่ไงปากดีไงปากดี ปากดีปากดีไม่น่าขาวแล้วนี่ไงปากดี ยังชอบเลยปากดี กูหน้าขาวด้วยเลย กูว่าใช่ตรงเนี้ย กูตั้งใจเล่น กูเก็บเป็น10 คิวไอ้เหี้ยเอากูเก็บปืนนี้ทำไมเนี่ย เก่งจริงก็มาดิ โอ้ย
攻方获胜。
ไม่ได้
คือตอนแรกคิดไว้วินนี้พี่ตัวน่าจะเก็บไม่ต่ำกว่า6ตัว
赛点，
看看大伙脸色还好吗？
กูคิว14ตัวแล้วกูพอแล้วล่ะ
屏障生成。
ตัวพี่หนึ่งตัว อ๋อ แล้วทำอย่างนั้นทำไมอ่ะ
ไม่ผมทำเสียงวิ่งกลับให้มันจะได้คิดว่าไม่มีคนอยู่แล้ว
หวยแม่งรู้อยู่ดีสัตว์แม่งยิงแล้วด้วย
ใช่เหรอ
เออมันยิงอัดกู อุ้ย
เชียร์แล้วพ่อแก้วแม่แก้ว
โอ้ โห
โอ้แม่ง
เมาหรือเปล่าถามแค่เนี่ย เมาหรือเปล่า กูถามจริงๆไอ้เหี้ยคนดูยังหลง เหี้ยแม่งหันโคตรเวอร์
โอ้โห
โอ้โหไอตาลนิ้วพิฆาตยังไม่ทันได้ใช้เลย
นิ้วนนทกชี้ตัวเองไง
ไอเอาบอกว่าพี่ยิงเจ็ดโอ้ย โอ้ยพระอาทิตย์ขึ้นเหรอนี่มัน
ปรับได้
3 ทุ่มกว่าแล้วนะ
3 ทุ่ม 4 ทุ่มแล้วด้วย หุ้ยไปกู้กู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  กูมึงจะเก็บปืนทำไมมึงกู้ดิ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 
เดี๋ยว
เฮ้ยมึงกู้มันหลอกมันหลอกมึงมันไม่มีตังค์
กูให้มึง100
มันไม่มีตังค์มันไม่มีตังค์
กูให้มึง
มันไม่มีตังค์
กูให้มึง100ไปเลย
有点背，对不对？任务完成。
มันยังไม่โอนกูเลยมันจะโอนให้มึงได้ไง
ใหญ่หายดีดิ
โอ้
แล้วที่แล้วให้
อะไรวะทำไมไม่ใช่ผมวะ
ดีแล้วอย่าทำเลยงั้นเดี๋ยวกูตกไดมอนด์ เดี๋ยวกูหน้าขาวด้วยไอ้เหี้ย เฮ้ยขอดู replay หน่อยดิไอ้เหี้ย